และเมื่อสักครู่นะคะบอกแล้วว่าต้องขอบคุณ กีฬา ขอบคุณ
ครั้งที่สองสำหรับการจัดงานทุ่งสงเอกิเด้ง ปีนี้มาในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม โรงเรียนผู้ปกครองและเด็กๆให้ความสนใจมากขึ้น เพราะครั้งนี้มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบ ทีมด้วยกัน จากอำเภอทุ่งสงและอำเภอใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันนี้แม้จะมีฝนตกลงมาแต่เหล่านักวิ่งตัวจิ๋วไปจนถึงเยาวชนในแต่ละทีมไม่หวั่นค่ะ พร้อมที่จะลงสนามแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน ก่อนเริ่มการแข่งขันเด็กๆน้องๆหนูๆก็ออกมาวอร์มร่างกาย เตรียมพร้อมด้วยเพลงสนุกๆก่อนที่จะมีพิธีเปิดและได้ลงสนามจริง โดยกิจกรรมนี้เกิดขึ้นจากชมรมปาร์คลันไทยแลนด์พร้อมด้วยชมรมรักวิ่งทุ่งสงและภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ร่วมกันจัดกิจกรรมทุ่งสงเอกิเด้ง สองพันยี่สิบสาม ห้าคูณหนึ่ง กิโลเมตร เป็นกิจกรรมวิ่งผลัดสายสะพายของทีมเด็กและเยาวชนเพื่อการกุศล โดยวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ออกกำลังกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและสุขภาพที่ดี มีความสามัคคี เสียสละรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และมีความรับผิดชอบ ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ในบรรยากาศการวิ่งทีมข่าวก็แอบลุ้นๆเชียร์น้องๆทุกทีมเลย แต่ละทีมเราก็จะเห็นเด็กๆตัวเล็กๆเป็นนักวิ่งด้วย เพราะว่าเป็นไปตามกติกาที่วางไว้ว่าในทีม ห้า คนจะต้องประกอบด้วย ผู้หญิง สอง คน ชาย สาม คน อายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และอายุรวมกัน ห้า คนไม่เกิน หกสิบ ปี เป็นการสร้างความสามัคคีในทุกเพศทุกวัย ส่วนทีมเยาวชนก็จะอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รวมกัน ห้า คนนับแล้วอายุต้องไม่เกิน แปดสิบ ปี กติกาของการวิ่งผลัดเอกิเด้งเหมือนกับวิ่งผลัดทั่วไป แต่ที่แตกต่างคือจะใช้สายสะพาย นักวิ่งคนแรกสวมสายสะพาย เริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ท เปลี่ยนผลัดระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ถอดสายสะพายด้วยสองมือแล้วยื่นให้นักวิ่งคนถัดไป เพื่อเป็นการส่งมอบงาน เมื่อนักวิ่งเข้าจุดฟินิชครบทั้ง ห้า คนถือว่าเป็นการทำภารกิจสำเร็จ เหนือสิ่งอื่นใดการแข่งขันย่อมมีผู้ชนะ แต่ผู้จัดงานคาดหวังไว้ นั่นก็คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน กิจกรรมที่ส่งต่อประโยชน์ไปในพื้นที่ การส่งเสริมการออกกำลังกาย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของเด็กๆ
ตอนนี้เราไปเอาแบบของญี่ปุ่นมาก็คือเป็นการใช้สายสะพาย ปกติแล้วของบ้านเราในการวิ่งนี่จะเป็นการใช้ไม้ผลัด แต่การนี้เป็นการใช้สายสะพาย ซึ่งมันมีกติกาของมันอยู่ว่า การส่งสายสะพายจะต้องส่งด้วยสองมือเหมือนเปรียบเสมือนว่าเป็นการทำงานแล้วเสร็จสิ้นให้เรียบร้อยแล้วส่งมอบหมายไปให้เพื่อนทำต่อค่ะ ซึ่งเราก็จะปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับเด็ก ๆ ด้วยค่ะ
หนึ่งก็คือเอ่อให้นักนักเรียนแล้วก็เด็กๆนะครับและเยาวชนเอ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเอ่อแล้วก็ เอ่อต่อต้านยาเสพติดนะครับเพื่อที่จะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกมเรื่องการติดเกมของเด็กๆด้วยนะครับให้ให้เด็กได้ได้มาแข่งขันกันอ่าได้ได้มาเอ่อมีสมาธิกับการ การแข่งขันกีฬาให้ให้ลดละเรื่องการเล่นเกมของของเด็กๆด้วยครับ แล้วก็อีกอีกอีกอันหนึ่งก็คือความผูกพันในครอบครัวนะครับระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับเอ่ออย่างที่เราเห็นเห็นกันก็คือเนี่ยครับพอเวลามีการ แข่งขันกันเนี่ยพ่อแม่เขาก็จะมาให้กำลังใจเด็กๆมันก็เป็นความผูกพันที่ที่แน่นแฟ้นนะครับของเด็กๆด้วยครับ
ในขณะที่เด็กๆเองก็ชื่นชอบที่มีกิจกรรมวิ่งเอกิเด้งและตื่นเต้นที่จะเข้าร่วม เพราะจะทำให้รู้จักเอาชนะใจตัวเองด้วยการฝึกซ้อม ฝึกความอดทน และก็ทำให้เป็นคนชอบวิ่งและชอบออกกำลังกายมากขึ้น
วัดกลางปลาครับ
วัดกลางปลาอำเภอทุ่งสง
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามาเข้าร่วมกิจกรรมมาเป็นทีมเดียวกัน
ครับ
อ๋อเราตั้งใจมาหรือว่ายังไงอะคะวันนี้
ตั้งใจ ตั้งใจมาครับ
ชอบงานวิ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเข้าร่วมงานวิ่งเนี้ยคะ
อยากออกกำลังกายครับ จริงครับ
อ๋ออยากออกกำลังกายแล้วซ้อมเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
เยอะครับ
ซ้อมที่สนามโรงเรียนค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าร่วมเจอเพื่อนๆโรงเรียนอื่นๆทีมๆอื่นๆเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ครับผม
แล้วไงอีก
ดีใจที่ได้ร่วมทีมกับโรงเรียนอื่นค่ะ
ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยเนาะโอเคสู้ๆนะคะ
ครับ ครับ
อันหนึ่งสองสามเท่ก่อนเร็ว
เอ๊
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
เทศบาล ครับ สนุกครับ นาน ครับ ชอบครับ
อยากมาแข่งอีกไหม
อยากครับ
โอเค
บ๊ายบาย
ทุ่งสงครับ อ่า ตัวเล็กสับตีนเตะครับ ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกเหรอซ้อมนานไหมลูก
ไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ เล่นฟุตบอลครับ
เจอโรงเรียนอื่นด้วยมาแข่งขันแบบนี้ด้วย สนุกไหม
เออก็สนุกครับ อ่าก็มีแอบกลัวๆโรงเรียนอื่นอยู่เหมือนกันครับ
อยากให้มีการจัดงานวิ่งแบบนี้ขึ้นอีกไหมลูก
อยากครับ
เอาเชิญชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายหน่อยค่ะ
อยากให้เพื่อนๆออกมากำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
เนี่ยค่ะ เย้
เย้
แค่ไหนคะ
เป็นเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งน้องๆจะได้รู้จักสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีมีความสามัคคีเนี่ยสายมันจะไปไม่ได้เพราะมันเป็นเอกิเด้งโอเคค่ะ ลูกตื่นเต้นมากดีใจที่จะมา
ลูกก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ แล้วก็ลูกดีใจ มีซ้อมค่ะ ปกติก็เป็นนักวิ่งอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามีกิจกรรมก็จะพยายามพาเขามาร่วมตลอดค่ะ
งานวิ่งผลัดทุ่งสงเอเกเด้งครั้งนี้ มีความพิเศษเพิ่มเติมคือน้องๆเด็กพิการจากมูลนิธิเด็กพิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย มาชมบรรยากาศจริงที่น้องๆไม่เคยได้สัมผัส เห็นถึงพลังบวกที่พวกเขาได้รับในงานนี้
ก็อยากจะให้น้องๆเขาได้มีโอกาสที่จะออกมาสัมผัสกับโลกภายนอกนะแล้วก็จากที่เราเคยพาเขาไปจัดกิจกรรมอบรมหรือประชุมแล้วก็ดีเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กเขาจะมีความสุขมากนะเราเราเห็นได้จากรอยยิ้มเสียงหัวเราะของเขาเราก็เลยเลยมีความคิดว่าพอดีน้องปอเขาให้โอกาสนะคะน้องปอที่เป็นประธานจัดเอกิเด้งเนี่ยให้โอกาสว่าโอเคพี่ถามเขาว่าเราเราจะพาเด็กเรามาร่วมด้วยได้ไหมเขาก็โอเคยินดีนะก็ก็ต้องขอบคุณไปทางทางฝ่ายจัดงานด้วยนะคะที่ให้โอกาสเด็กๆให้โอกาสผู้ปกครองเราเขาได้มาสัมผัสโลกภายนอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ให้คนทั่วไปได้รู้ว่าที่นครเราเนี่ยเรามี มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะคะเพื่อจะสร้างศูนย์บริการให้กับพวกเขาโดยเฉพาะนะคะค่ะก็ต้องต้องขอขอบคุณทางทีมงานที่เปิดโอกาสให้กับกับเด็กของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย ทางทีมงานผู้จัดจะซื้ออุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองทุ่งสง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช และชมรมผู้ปกครองเด็กพิการจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเป็นประโยชน์กับเด็กๆต่อไป และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และในปีต่อๆไปทางเจ้าภาพและผู้ใหญ่ใจดีจะยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชน ให้สนใจด้านกีฬาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมอบความสุขให้กับพื้นที่ต่อไป กับงานทุ่งสงเอกิเด้ง ห้าคูณหนึ่ง กิโลเมตร